สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้จะนำเสนอในหัวข้อที่ว่า Breakout Strategy วิธีดูจุดเข้าให้แม่นยำนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากลยุทธ์ Breakout เนี่ยถือเป็นหนึ่งเทคนิคที่ยอดนิยมในสายการดูกราฟเลยนะครับ เป็นการเทรดตามทิศทางของแนวโน้มที่กำลังจะเบรกนะครับ ว่าถ้าเบรกขึ้นเราก็เป็นลักษณะการเข้าซื้อใช่ไหมครับ ส่วนถ้าเบรกลงเนี่ยก็เป็นลักษณะการขายหรือว่า short ตามนะครับ ซึ่งการ break out เนี่ยนะครับเป็นกลยุทธ์ที่ใช้ในการเทรดได้ดีนะครับ มีประสิทธิภาพ แต่สิ่งสำคัญในการใช้กลยุทธ์นี้คือ ดูอย่างไรให้แม่น ดูอย่างไรให้มันเป็นการ break จริง ไม่ใช่การหลอกเบรกไม่ใช่ false break นะครับเนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญของการเทรดกลยุทธ์การ break out นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับหลักการในการช่วยดูว่าการ break out ให้แม่นยำเนี่ยนะครับทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับในการดูแนวรับแนวต้านที่สำคัญนะครับ จังหวะการเบรกแนวรับแนวต้านที่สำคัญเนี่ยจะเป็นจังหวะที่มีนัยสำคัญนะครับ พวกแนวรับแนวต้านที่แบบทดสอบบ่อยๆ ไม่ผ่านไม่ผ่าน แล้วพอวันหนึ่งมันมันเบรกผ่านเกิดขึ้นได้เนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยจะเป็นการเบรกที่มีนัยยะสำคัญ หาแนวรับแนวต้านสำคัญให้เจอ แล้วพอมันเบรกปุ๊บนั่นแหละจะเป็นจังหวะในการเข้าเทรดที่ดีนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการดูแนวโน้มประกอบนะครับ อันนี้โดยเฉพาะในการเบรกพวก continue pattern นะครับ พวกเบรกกรอบสามเหลี่ยมเบรกกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เบรกแล้วไปต่ออย่างเงี้ยนะครับ การดูแนวโน้มประกอบเนี่ยก็จะช่วยให้เราดูการ break out ที่แท้จริงเกิดขึ้นได้เนี่ยก็จะช่วยได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ อย่างเช่น ราคาปรับตัวขึ้นขึ้นอยู่แล้วฟอร์มตัวออกข้าง sideway มากรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็เบรกต่ออย่างเงี้ยนะครับ ก็จะช่วยทำให้เป็นการเบรกที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับคือขนาดแท่งเทียนตอนทะลุนะครับ เวลาแท่งเทียนตอน break out เนี่ยมันก็ควรมีพลังในการเบรกนะครับ เพื่อให้เป็นการเบรกจริงไม่เบรกหลอกนะครับ แท่งเทียนที่ตอนทะลุเนี่ยตามหลักในการ break out เนี่ยมันควรจะเป็นแท่งเทียนที่เป็นลักษณะแท่งเทียนที่มีพลังก็คือแท่งเทียนขนาดใหญ่นะครับ big black candle big white candle อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ควรจะเป็นแบบแท่งเทียนเล็กๆ หรือว่าแท่งเทียนที่มีไส้อย่างเงี้ยถ้าแท่งเทียนที่มีไส้แบบยาวๆ hammer shooting star อะไรพวกเนี้ยมันก็มีโอกาสเป็น false break ค่อนข้างสูง ดังนั้นเนี่ยเวลา break เนี่ยก็ควรจะมาพร้อมกับแท่งเทียนที่เอ่อ strong นะครับคือแข็งแกร่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็รอดูแท่งเทียนประกอบก็จะเป็นสัญญาณการ break ที่ดีนะครับ ช่วยกรอง false breakout ได้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างสำคัญนะครับที่นักเทรดสาย breakout ดูกันเลยนะก็คือมาพร้อม volume การเบรกที่มาพร้อม volume นะครับ มันเป็นการเบรกที่มีนัยยะสำคัญนะครับ คือราคาเนี่ยเอ่อพอแกว่งตัวออกข้างใช่ไหม volume หาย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 ไป พอจังหวะเบรกเนี่ยอยู่ดี volume มันพุ่งไปขึ้นมาเลยเนี่ยอ่ะอย่างเงี้ยเป็นจังหวะการเบรกที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญ มีโอกาสการเกิดเทรนด์จริงๆ เกิดขึ้น มีโอกาสไปค่อนข้างสูงนะครับ อันเนี้ยก็การดู volume ประกอบเนี่ยก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือของการเบรกเนี่ยมีสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับคือการรอการ pull back ในการหลังจากเกิดการ break out อันนี้อาจจะช่วยให้เราได้เอ่อราคาที่มันดีขึ้นนะครับ เพราะทุกการ break out เนี่ยไม่ใช่เบรกแล้วไปเลย มันจะมีการ pull back เกิดขึ้นได้บ้างนะครับเอ่อการ pull back เนี่ยก็จะช่วยให้เราได้ราคาที่ดีขึ้น เพราะว่าถ้าสมมุติบางคนเนี่ยรอรอแท่งปิดใช่ไหมรอราคาปิดเนี่ยคือแบบเบรกแล้วไม่ได้ไม่ได้ follow buy ตามทันทีอะนะครับ ก็ไปรอแท่งปิด สมมุติแท่งปิดมันปิดสูงไงมันแบบแท่งเทียนมันใหญ่แล้วมันปิดสูงเนี่ยราคามันก็จะสูงตามใช่ไหมเอ่อดังนั้นเนี่ยต้นเราก็จะเสียเปรียบเรื่องต้นทุนแล้วนะครับ สิ่งที่เอ่อสามารถแก้เกมตรงนี้ได้คือการรอการ pull back ของราคาเพื่อเอ่อให้ราคาเนี่ยได้รับที่ดีขึ้นนะครับ หลายครั้งนะ ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะที่ที่เกิดการ pull back หลัง break out นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือการใช้ gap ประกอบในการดู back break out นะครับ พวก gap พวก continue gap พวก breakaway gap เนี่ยใช้ได้มาประกอบและใช้ได้ดีในการช่วยในการเทรดกลยุทธ์ breakout strategy นะครับอืมและสิ่งสำคัญอย่าลืมนะครับคือเราอ่ะไม่สามารถคาดการณ์การ break out ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะ เราก็ควรมี stop loss คือไม่ต้องบอกว่าควรมีหรอกบอกคือต้องมีเลยดีกว่านะครับ ทุกการเทรด ทุกไม้การเทรด ทุกกลยุทธ์ต้องมี stop loss เพราะเราบางทีเนี่ยเราหลีกเลี่ยงการเบรกหลอกไม่ได้จริงๆนะครับ คือสิ่งเหล่านี้มันช่วยเพิ่มโอกาสในการชนะ แต่ว่ามันก็ต้องเจอไม้ที่แพ้ ดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญคือเราต้องมี stop loss ในการเทรดด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างนะครับการ break out นะครับนี่ครับเอ่อตัวนี้หุ้น ไอ อาร์ พี ซี นะครับเนี่ยแนวรับสำคัญเห็นไหมครับ แนวรับสำคัญเราเจอแล้ว ทดสอบ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอครั้งที่ห้า break ปึ้ง หลุด นี่เห็นไหมครับ แท่งเทียนเนี่ยขนาดใหญ่ด้วยนะครับ แท่งเทียนขนาดใหญ่ปิดที่ low ของวันเลยนะ เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก็ปรับตัวลงต่อ แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าเทรนด์เนี่ย แต่เดิมเนี่ยมันเป็นเทรนด์ของขาลงอยู่แล้วเนี่ย แล้วมันเป็นการเบรกต่อตามแนวโน้มเนี่ย โอกาสในการลงต่อเนี่ยมีสูงมาก โอกาสในการที่จะเบรกแล้วลงต่อมีสูงมาก ระหว่างทางอาจจะมี pull back บ้างเล็กน้อยเนี่ยครับ มี pull back ขึ้นมา นี่ก็เป็นจังหวะในการแบบ เออถ้านักลงทุนขายใช่ไหม ก็ short เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้เหมือนกันนะครับ สุดท้ายก็ปรับตัวลงต่อนะครับ อืม จริงๆ เป้าหมายระยะในการ break out เนี่ย สามารถทำได้หลากหลายนะ เราจะใช้ในการ run trend ก็ได้ ใช้ risk reward ratio ในการคำนวณก็ได้ ใช้ pattern price pattern ในการวัดเป้าหมายก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบกลยุทธ์ของนักลงทุนของเทรดเดอร์นะครับ อันนี้เหมือนกัน บี ที เอส ครับ เจอแนวรับสำคัญใช่ไหมขีดไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่ หก เบรกปุ้งมาพร้อมแท่งเทียนขนาดใหญ่ลงเลย อันนี้เบรกแบบไม่มี pull back เลยนะ ลงพรวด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 ไปเลยเนี่ยครับ เนี่ยเป็นจังหวะขายใช่ไหมเป็นจังหวะ short นะครับสำหรับรอบนี้นะครับ บี ที เอส อันนี้ เจ เอ็ม ที นะครับ อันนี้ใช้แนวต้านเส้น downtrend line นะครับติด หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งที่ ห้า เบรก แล้วก็มีแนวต้านเอ่อ horizontal line ด้วยนะ หน่อยๆนะ เป็นแนวต้านย่อยเนี่ย เบรก สอง แนวต้านเนี่ย มีนัยยะสำคัญนะครับ เนี่ยครับ เบรกปึ้ง เปลี่ยนเทรนด์นะครับ เนี่ยราคา อันนี้ก็เป็นเป็น continue pattern นะ ราคาขึ้นขึ้นขึ้น ฟอร์มตัวออกข้าง break แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อนะครับ อืม เนี่ย break down trend line break แนวต้านตรงนี้นะครับ high เดิมนะครับ ตรงนี้เป็น high เดิม สาม รอบ รอบที่ สี่ break นะครับ ก็มีนัยสำคัญเช่นเดียวกัน อันนี้ก็ เจ เอ็ม ที เหมือนกันนะครับ break แนวต้าน high เดิมเนี่ยครับ high สองรอบ อันนี้จะคล้ายๆสามเหลี่ยม ascending triangle ด้วยนะ ถ้าถ้าตีตีแนวรับด้านล่างขึ้นไปเนี่ยนะครับ break กรอบด้านบนนี่ครับ ปิดแท่งเทียนเวลา break เนี่ย ปิด high ของวันเนี่ย สวยนะ สวย แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยครับ เข้าเทรดจังหวะที่ break นะ ใช้ราคาปิด เอ่อ จริงๆ เนี่ยในการเข้าเทรดจังหวะ break เนี่ยมันมันมี สอง แบบ คือ break แล้วปุ๊บ break ระหว่างวันตามเลย กับรอราคาปิด แต่ละแต่ละรูปแบบเนี่ยมันจะข้อดีข้อเสียแตกต่างกันออกไป Break ในระหว่างวันตามเลยเนี่ยจะได้ราคาที่ดี แต่จะเจอการ false break สูงกว่าราคาปิด เพราะราคาปิดเนี่ย ราคาราคาใช้ราคาปิดอาจจะราคาไม่ดีกว่า เพราะว่าอาจจะสูง แต่ว่ามันชัวร์กว่านะครับ แลกกันแลกกันขึ้นอยู่กับนักลงทุนว่าเลือกเลือกแบบไหนนะครับ อ่านี้ BEM break เอาละเบรกแล้วลงเลยนะ เนี่ยแนวรับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งที่ หก หลุด เบรกหลุดนะครับ เนี่ยมี gap มี gap con เอ่อ continue gap ด้วยนะนะครับอืมเบรกแล้วลงเลยนะครับ True break down trend line อันนี้มี pull back นะ เนี่ยมี pull back break ปุ๊บเนี่ย สมมุติเราเข้าตรงเนี้ยปึ้ง ต้นทุนอาจจะสูงหน่อย แต่ถ้าเราเข้าตอนมัน pull back ลงมาเส้น trend line อีกรอบนึงเนี่ย ราคามันจะดีกว่าเห็นไหมราคาเราจะได้ต้นทุนที่ดีกว่านะครับเนี่ยครับ break down trend line ปึ้ง ย่อตัวลงมาเนี่ย ดังนั้นเนี่ยถ้าบางคนนะก็จะใช้ สอง จังหวะในการเข้าซื้อ จังหวะแรกคือ break จังหวะที่ สอง คือ pull back อ่าเพื่อกันกันมัน pull back นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จังหวะนี้ break แนวต้าน high เดิม สอง รอบใช่ไหมเราก็มีการ pull back ลงมาเหมือนกัน pull back แล้วก็ค่อยขึ้นต่อในที่สุดนะครับ เนี่ยถ้าเราเราซื้อเข้าซื้อตอน pull back อะราคามันจะดีกว่านะครับ อืม แต่ว่าแบบมันก็ข้อดีข้อเสีย คือถ้าเราจะไปรอ pull back อย่างเดียวอะบางทีมัน break แล้วไปเลยไงนะครับ ก็จะไปรอ pull back อย่างเดียว ก็อาจจะอาจจะตกรถอาจจะตกรถ K-Bank ครับ อันนี้แนวต้านสำคัญ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า break นี่มาพร้อม volume ด้วยนะ เนี่ยครับแท่งเนี้ย แท่งแบบปี๊ดขึ้นมาเลย อยู่ดีมันปี๊ดขึ้นมาเนี่ย เนี่ย volume ปี๊ดขึ้นมาเนี่ย break พร้อม volume เนี่ย แท่งเทียนขนาดใหญ่ break พร้อม volume ทะลุแนวต้านสำคัญ เนี่ยนะครับทำให้การ break out รอบเนี้ยเป็นการ break out ที่มีประสิทธิภาพ อ่าเนี่ย อันนี้นี่ เอ็ม ที ซี ใช่ไหม break high แท่งเทียนขนาดใหญ่เลยเนี่ย แล้วดู volume ครับ โอ้โหปี๊ดแบบสุดๆ ขึ้นมาเลยอ่ะ เนี่ยมันทำให้การ break out เนี่ย มีโอกาสเป็นการ break จริงค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้มี gap นะ ซี บี จี เนี่ย break high เดิมแล้วเปิด gap แล้วเปิด gap เนี่ย มีโอกาสเป็น break away gap นะครับ ค่อนข้างสูง เนี่ย ใครเล่น gap break away gap เนี่ย ใครดู gap เป็นเนี่ย ก็จะช่วยในการดู break out ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เนี่ยเป็น break away gap นะ break away gap ก็คือ คือ break เปลี่ยน trend นะครับ เราไม่ลงมาปิด gap นะครับ เนี่ยครับ ก็ขึ้นไป อันนี้เหมือนกัน ซี บี จี ตอนลงเปิด gap เหมือนกันนะครับ หลุดเส้น trend line เปิด gap เป็น breakaway gap ต่อด้วย continue gap ด้วยเนี่ยนะครับ เนี่ยหลุดเส้น up trend line ใช่ไหมแล้วดูเทรนด์ประกอบเนี่ยเทรนลงลงลงมาพักตัวออกข้าง หลุดเส้น trend line ลงต่อนะครับอืมนี่ดูโฮมตอนลงนะ มี pullback อ่ามี pullback trend ครับหลุด low ปึ้ง เด้งกลับ แล้วก็ลงต่อในที่สุดอ่า เค ซี อี ตอน break high เดิมมี gap เหมือนกันเนี่ย แต่ gap นี้เป็นถ้าถ้าดูเทรนด์ใหญ่จะเป็น continue นะ เป็น continue gap นะครับ อืม ถ้ามองภาพสั้นก็เป็น breakaway gap ได้ break high เดิม เปิด gap ซัดตามเลยเนี่ย พอตามปุ๊บ ตั้ง stop loss ตั้ง stop loss ที่ gap นะ แล้วก็เอาเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ breakaway gap stop loss ชัด เพราะ stop loss คือ gap ที่ลงมาปิด breakaway gap ต้องไม่ปิด gap นะครับ นี่ขามาด pull back นะ break ปุ๊บ pull back ย่อตัวขึ้นต่อไกลเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราเข้าตอน break ราคามันจะสูงกว่าหน่อยใช่ไหมแต่ถ้าเราเข้าตอน pull back ราคามันจะดีขึ้นนะครับ แต่มันก็อย่างที่บอกครับ มันก็ถ้าบางทีมัน break แล้วไปเลยไงไม่ทันไงจะไปรอ pull back มันก็ไม่ทันนะครับอ่า ซี พี โอ อันนี้เปลี่ยนเทรนด์อันนี้เปลี่ยนเทรนด์พักตัวกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า เกิดการ break out ปึ้ง เปลี่ยนเทรนด์ขึ้นต่อเลยนะครับ นี้ บี บี แอล pullback เหมือนกัน แนวต้าน สาม ครั้งนะครับ เป็นแนวต้านสำคัญ break ปุ๊บ นี่ ถ้าเข้าเข้าราคาปิดนี่ได้ตรงนี้เลย แต่ถ้าเข้า pullback เนี่ยได้ตรงนี้นะครับอืมก็ถ้าเอาแบบกันตกรถแล้วอยากได้ราคาดีด้วยก็สองสองแบ่งสองไม้ ไม้หนึ่งเบรกกันตกรถ อีกไม้หนึ่งย่อ pullback อ่า อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะกันได้แล้วนะครับ โอ เอส พี ครับ break ปุ๊บ pullback ย่อมาไปต่อ break อีกรอบหนึ่ง pullback อีกรอบหนึ่งไปต่อนะครับอืมโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวอย่างการ break out นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ การ break out ที่ดีเนี่ยก็ควรดูหลาย ๆ องค์ประกอบนะครับ เพื่อป้องกันการเบรกหลอก แต่ว่าสุดท้ายทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้องมี stop loss ด้วยนะ stop loss เนี่ยเออขอพูดหน่อยว่าเวลาตั้ง stop loss เนี่ยปกตินะครับ ปกตินะโดยโดยทางทฤษฎีเนี่ย เราจะตั้งที่ low ของแท่งที่ break ตั้งที่ low ของแท่งที่ break เนี่ยอย่างแท่งเนี้ย break ใช่ไหมก็ตั้ง stop เลยที่ low ของแท่งนี้ แท่งที่เบรกแท่งไหนแท่งนี้นะครับ ตั้งที่ low แท่งนี้ อ่า เนี่ยครับ ตั้งที่ low ของแท่งเนี่ย แท่งที่เบรกเนี่ยครับ เนี่ยหลักในการตั้ง stop loss ของของการ break out โดยทางทฤษฎีนะ จริงๆ นักลงทุนสามารถปรับแต่งได้แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าเอาจะเอาตามทฤษฎีเนี่ย ก็ใช้ low ของแท่งที่ break เป็นตัว stop loss นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่าน ไม่มากก็น้อยก็อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ